สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลกับผมต้องพนุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ครับมาคุยเรื่องราวของพี่ตองกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ที่ตอนนี้ไปค้าแข้งในศึกฟุตบอลเจลีกกับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่มีชนาธิปสรงกระสินธ์ค้าแข้งอยู่ด้วยนะครับ ล่าสุดโอกาสในการเป็นมือหนึ่งของพี่ตองในทีมซัปโปโรเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่กูซองยุนผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้ และเป็นทีมชาติเกาหลีใต้มือ3เนี่ย ไปตรวจพบว่าเขาเป็นโรคต่อมไทรอยด์อักเสบนะครับทำให้เขาต้องพักอย่างน้อย 1-2 เดือนด้วยกัน ซึ่งก็เป็นโอกาสที่พี่ตองเนี่ยจะมีลุ้นเป็นมือหนึ่งของทีมซัปโปโรนะครับ ส่วนอาการของซองยุนอย่างที่ผมบอกไปต้องพัก 1-2 เดือน และตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เก็บตัวฝึกซ้อมกับซัปโปโรที่แคมป์คุมาโมโตะแล้วนะครับ เขากลับไปรักษาตัวที่ซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ไปรักษาตัวยาวๆเลยประมาณ 1-2 เดือนนะครับสำหรับซองยุน ตอนนี้เท่ากับว่าตัดซองยุนออกไปที่เป็นมือหนึ่งทำให้โอกาสในทีมซัปโปโรเปิดกว้างหมดสำหรับทุกคนนอกเหนือจากพี่ตองนะครับ ก็มีซูเกโนะผู้รักษาประตูจอมเก๋าวัย 30 กว่าๆไปปลายแล้วที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็ยังคงได้รับโอกาสลงเล่นในฟุตบอลถ้วยนะครับในปีที่ผ่านมาก็จะเป็น เนี่ยคู่ต่อสู้โดยตรงของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์นะครับ ซึ่งถ้าผมคิดว่า ซูเกโนะเนี่ย ก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าเป็นฝีมือเนี่ยผมมองว่าพี่ตองสดใหม่กว่า น่าจะเบียดได้ไม่ยากนะ แต่อยู่ที่การฝึกซ้อม ซึ่งวันนี้พี่ตองได้โอกาสลงเล่น เกมอุ่นเครื่องของทีมซัปโปโรที่อุ่นเครื่องกับคุมาโมโตะนะครับ และพี่ตองได้ลงใน quarter ที่ 2 ลงไป 45 นาทีด้วยกัน ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากลงสนามเนี่ย ผมได้คุยกับพี่ทีนะ พี่ทีเนี่ยเขาเป็นคนมาบอกเรื่องนี้ เพราะว่า เขามันมีข่าวที่สื่อญี่ปุ่นเนี่ยตีออกมาจากยาฮูนะครับ ซึ่งพี่ตองบอกว่าก็จะทำให้เต็มที่ในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปเข้าตามมิเฮโลเปโตรวิชให้ได้ ส่วนการลงสนามอุ่นเครื่องให้กับซัปโปโรเนี่ยเขาบอกว่ายังมีต้องปรับหลายจังหวะทั้งการออกบอลและการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งมันสำคัญมากนะครับในการเป็นผู้รักษาประตูในเจลีกเพราะว่ากองหลังเจลีกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวญี่ปุ่น ซึ่งในเจลีกเขาอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากมาย เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยอาจจะต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นซะส่วนใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้พี่ตองต้องรีบปรับนะครับขณะที่ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างโคชิโร่เนี่ยก็ได้รับโอกาสขึ้นมาแต่ในเกมอุ่นเครื่องวันนี้ก็เสียประตูเหมือนกัน ขณะที่อวกาศประตูมือ 3 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว ก็ถือว่าการที่ซองยุนมีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยทำให้โอกาสของพี่ตองอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีมากขึ้นมากๆในทีมซัปโปโรและอีกอย่างฟุตบอลเจลีกเนี่ย กำลังอยู่ในช่วง พักหนี ไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับซึ่ง15 มีนาคมนี้ ตอนนี้ทางเจลีกกำลังพิจารณาว่า15 มีนาคมจะกลับมาเตะได้หรือเปล่าถ้ากลับมาเตะไม่ได้น่าจะกลับมาแข่งขันอีกทีคือเดือนเมษายนเลยซึ่งถึงตอนนั้นผมว่าพี่ตองน่าจะเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมพอสมควรเพราะว่ามีเวลาฝึกซ้อมต้อง 1-2 เดือนนะครับซึ่งมันก็น่าจะเพียงพอในการได้รับโอกาสลงเล่นในฟุตบอลเจลีกซึ่งตอนนี้ก็แฟนบอลชาวไทยก็เอาใจช่วยพี่ตองกวินกันว่าเขาจะสามารถ ยึดมือหนึ่งซัปโปโรได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวของพี่ตองเองนะครับก็ติดตามกันขณะที่ซองยุนก็แน่นอนต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บก็ขอให้เขาหายไวนะครับเพราะว่าเป็นโรคต่อมไทรอยด์อักเสบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็ขอให้เขาไม่เป็นอะไรหนักมากแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลให้ได้โดยไวเพราะส่วนตัวผมกับซองยุนเนี่ยก็เคยเจอกันที่ซัปโปโรและอีกอย่างเขาก็เป็นคนนิสัยดี คือเป็นเพื่อนสนิทของพี่เจชนาธิปอีกหนึ่งคนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันถึง2คลิปด้วยกันอ่ะวันนี้ผมต้องพานุวัฒน์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ